สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมา อลองทำนะคะมันบดนะคะ ซึ่งไปดูอุปกรณ์มาแล้วเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ในการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ ค่ะวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ มีมันฝรั่ง มีเนยเค็ม นมจืด พริกไทย อ่าประมาณนี้ค่ะ ก็คือเอาขึ้นไว้ให้นะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ได้ไปต้มมันฝรั่งแล้วก็ปอกเปลือกอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราไม่มีไอ้แบบว่าไอ้เครื่องที่เขาแบบว่าจะมาใช้บดๆนะคะ ก็เลยจะใช้มีดเนี่ยค่ะ มีดที่เราแบบว่าเช็ดทำความสะอาดล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มา สับๆอะค่ะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ในใช้ช้อนนะคะในการที่จะช่วยบดนะคะ หรือถ้าใครมีอุปกรณ์เนี่ยค่ะ มันก็อาจจะทำได้ง่ายกว่านี้ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยค่ะ จะเอาไปใส่กระชอนเพื่อที่จะแบบว่าขูดให้มันแบบว่ามีความละเอียดมากขึ้นนะคะ แต่ว่ากระชอนที่ที่ใช้อะค่ะ มันเป็นมันเป็นแบบว่าตาถี่มากอะค่ะ กว่าจะบดหมดกะละมังนี้ก็คงจะเอ่อสิ้นลมพอดีก็เลยไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆบดไปนะคะ ค่ะ พอบดได้ที่นะคะ เอาที่เราชอบแล้วก็เออลองชิมดูว่าประมาณนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใส่เนยนะคะ แล้วก็เกลือพริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่นมนะคะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ ก็คลุกเคล้าไปแล้วก็ค่อยๆใส่ไป อันเนี้ยมันฝรั่งเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนยที่ใส่ไปเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบละลายไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่นมเนี่ยค่ะ พอใส่นมลงไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบนัวๆนะคะ แล้วก็จะใส่พริกไทยนะคะ นมเนี่ยค่ะก็คือใส่ไปเลยค่ะ ตามตามความชอบว่าเอออยากกินแบบว่าให้มันแบบว่าหอมนวลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้เลยนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยค่ะ ปรุงรสเอานะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาเก็บใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ